สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พบกันพ้อกันอีกคือเก่าเป็นประจำครับผมหลังหวยออกกับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผม ทางช่องเพชร หนองด่าน channel ได้คำนวณตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้อง คือเก่าเป็นประจำครับผม คืองวดวันจันทร์ที่แปดเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม ก่อนอื่นจะ ก่อนจะมารับชมแนวทางจะพากลับไปตรวจก่อนนะครับนะอ่ะสำหรับงวดที่ผ่านมา เพิ่นออกตัวใดเนี่ยแล้วทางเฮาเขาบ่ ช่วงนี้ เลขคู่ต้องขออภัยกันหลายๆครับผมบ่อยากเข้าบันไดเนาะครับเนาะแต่เฮาก็ยังดีที่มีเลขวิ่งไว้ <laughs> เลี้ยงช่องอยู่เนาะครับเนาะอ่ะต้องขออภัยกันหลายๆสำหรับเลขคู่ นี่ครับผมอ่ะรางวัลที่ออกไปเมื่อคืนนี่ครับผมคือวันศุกร์ที่ห้าเนาะครับเนาะ ห้าเก้าสามหกเจ็ดห้าครับผม คือสามหกนี่เลขล่างเนาะครับเนาะอ่ะ หกเจ็ดห้านี่คือชุดสามตัวชุดเลขบนครับผม ของเฮามีตัวไหนเนี่ยของเฮาก็มีแค่วิ่งเจ็ดครับผมต้องขออภัยกันหลายๆของเฮามี เกี่ยวกับเจ็ดก็คือ เจ็ดสามของเพิ่นมีเจ็ดห้า บ่ถึงครับผมต้องขออภัยกันหลายๆสำหรับผู้เพิ่นเล่นเลขคู่นะครับเนาะ เพิ่นมีเจ็ดห้าของเฮามีเจ็ดหก เนี่ยแค่ใกล้เคียงครับนี่ครับ เจ็ดห้า บนของเราก็เจ็ดหกบนแล้วก็มาวิ่งเจ็ดต้องขออภัยกันหลายๆบ่เข้านะครับอ่ะแต่ในนี้เขาก็มีเลขวิ่ง ครับผมนี่คือ แนวทางงวดผ่านมาเนาะครับนะอ่ะต้องขออภัยกัน ช่วงนี้รู้สึกว่าบ่ปานใดอ่ะมารับชมแนวทางงวด วันจันทร์ครับผม นี่ครับผมวันจันทร์ที่แปดเดือนมกราเนาะครับนะ ทางช่องได้คำนวณตัวเลขแล้วมาลองลุ้นกันใหม่เบิ่งมันต้องเข้าเฮาสักมือหนึ่งครับผม ทางช่องเฮากะนำเสนอเป็นแนวทางให้เนาะครับเนาะ สำหรับหวยลาวพัฒนาหรือแนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผมทางช่องเพจน้องดาน channel นะครับเนาะ เอาลายยาห่างกระชับเวลานิดนึงครับผม ชุดสองตัวบนนะครับเนาะให้ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมติดตามกัน สองตัวบนคู่แรกครับผม ในงวดวันจันทร์นะครับนะอ่ะ สี่สาม ห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ด หกสอง แล้วก็ เก้าสี่ครับผมอ่ะ สำหรับสมาชิกกำลังรับชมมารับชมคลิปให้จบก็จะเข้าใจในรูปแบบการนำเสนอนะครับนะ เดี๋ยวจะหาว่าโอ้หลายคู่ใหญ่ กันไป ถ้าเราจบ คลิปจนจบจะสรุปให้ครับผมว่าให้เหลือจะคู่นะครับนะ จะเบิ่งง่ายขึ้นครับผมหากว่าท่านเข้าใจก็รับชมคลิปไปเรื่อยๆจนจบคลิปครับผม ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจกัน ด้วยดีตลอดมาเนาะครับนะอ่ะขอบพระคุณหลายๆอ่ะชุดสามตัวตดของเราก็ สี่ สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดครับผม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบชุดสี่ตัวนะครับนะให้จับเลขวิ่งเข้ามาประกบเป็นชุดสามตัวนะครับนะ เลขวิ่งเข้าก็คือมีสองตัวเฮ็ดไว้บนล่างมักตัวใดประกบชุดใดก็อยู่กับ โชคไพมันมันเนาะครับนะนี่คือหวยลาวแนวทางรูปแบบการนำเสนอ ของทางช่องเฮาครับผม ชุดสองตัวล่าง สองตัวล่าง คู่แรกครับผม สามศูนย์ เจ็ดสี่ หนึ่งแปด เก้าสองแล้วก็ ห้าหกครับผมอ่ะ ให้ลองใช้ นำไปพิจารณาเบิ่งครับผมมักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถนำไป ประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวงวดวันจันทร์เนาะครับอ่ะทางช่องเฮาก็ได้นำมา ฝากพี่ฝากน้องครับผมให้ นำไปเสี่ยงโชคเบิ่งมักตัวใดหรือว่านำไปเปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์เพิ่นเบิ่งทางช่องอื่นเบิ่ง ว่ามีตัวใดตรงกันบ่เนาะครับนะอ่ะ สำหรับชุดสองตัวบนจะขอวงไว้ที่ เก้าสี่ แล้วก็ หกสอง แล้วก็ สี่สามครับผม สำหรับชุดสามตัวตดของเราก็ติ๊กไว้ที่ สี่สามห้าเนาะครับเนาะอ่ะให้ลอง พิจารณาเบิ่งครับผมโชคภัยมานมันทางผู้คำนวณกับบ่รู้คือกันครับ ว่าเพิ่นจะเอาตัวใดบ่ แต่ เพิ่นก็ เฮาคำนวณก่อนเพิ่นยังออกที่หลังเนาะครับเนาะบ่มีผู้ใดล่วงรู้อนาคตครับผมเพราะฉะนั้นก็ เข้ามั่งผิดบ้างเป็นเรื่องธรรมดา เข้าได้ผิดได้นะครับคงจะเข้าใจเนาะครับเนาะ สำหรับชุดสองตัวล่าง วงไว้ที่ สามศูนย์ เจ็ดสี่ แล้วก็ห้าหกครับผมอ่ะนี่คือชุดสองตัวล่าง ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมมักบ่มักจังใดมีความคิดเห็นจังใดกะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผม ทางช่องเฮาก็ยินดีรับฟังคำติชมเนาะครับ ทุก อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคำถามเนาะครับนะอ่ะขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามกำลังแรงใจกันด้วยดี เออหากสมาชิก ผู้เข้ามารับชมใหม่เห็นว่าคลิปนี้ ถูกใจหรือน่าสนใจ รับชมแล้วเข้าใจง่ายกะอย่าลืมครับผมขอกำลังแรงใจด้วยกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งไว้นะครับเนาะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องทุกคลิปทุกงวดไปครับผม สำหรับทางช่องเพชรหนองด่าน channel ได้คำนวณ ถึงหวยไทยหวยลาวเนาะครับเนาะอ่ะเพราะว่าจะเป็นหวยไทยหวยลาวทางช่องก็มีนำมาฝากทุกคลิปทุกงวดครับผมอ่ะมีอันใดบ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาครับผมพูดคุยกันได้เนาะครับเนาะอ่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ทีนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายครับผมเลขวิ่งบนล่างครับผม ให้ไว้สองตัวคือเก่า มักตัวใดไว้บนมักตัวใดไว้ล่าง อยู่กับดุลพินิจโชคไผมานมั่นเนาะครับนะอ่ะวันนี้ลงไว้ที่ สี่เก้าครับผมอ่า เป็น อ่ะให้ลองนำไปพิจารณาครับผมสำหรับ แนวทางหวยลาวงวดวันจันทร์ที่แปดเดือนมกราเนาะครับเนาะอ่ะ สำหรับงวดนี้คลิปนี้คงจะมีประมาณนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็ลองนำไปเสี่ยงโชคเบิ่งครับผม แต่ว่ากะเตือนกันไว้ทุกคลิปอย่าสเลนเน้นหนัก เพราะว่าบ่มีอย่างแน่นอนเนาะครับเนาะอย่าให้ครอบครัวเฮาเดือดร้อน เล่นกับพ่อได้ลุ้นครับผมถูกกับพ่อได้ใส่ อย่าไปหวังรวยกับมันเพราะว่าการพนันบ่มีอย่างแน่นอนเนาะครับนะอ่ะเตือนกันไว้ทุกคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปแต่เพียงแค่นี้ครับผม โชคดีโชคมาน้ำกันสุขคนครับผมสวัสดีครับ